สวัสดีเพื่อนๆชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาในสิ่งที่ ซื้อซ้ำนะสิ่งที่ต้องซื้อซ้ำนะสิ่งที่มุกกี้ใช้แล้วว่ายังไงก็ต้องซื้อซ้ำถ้ามันหายถ้าหมดหรือถ้าขาดตลาดคือต้องซื้อมาตุนเอาไว้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ Beauty Blender นั่นเอง หายไปแล้ว 1 อันจากสีดำก็ต้องไปซื้อสีชมพูมาใหม่นะคะ คุ้มลองมาทุกอย่างแล้ว Beauty Blender ดีที่สุดเพราะความนุ่มของมันเนี่ยเห็นปะแล้วก็การเกลี่ยเนี่ยได้เต็มที่ work มากๆ Beauty Blender นะจ๊ะ ตัวที่ 2 นะคะเป็นตัวนี้นะคะ Primer จาก Illamasqua นะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว Hydra Veil นะ ใช้แล้วเครื่องสำอางมัน refresh มันแต่งหน้าขึ้นมาแล้วมันดูดีแล้วมันสวยงามมากนะคะ ใครที่มองหา primer แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่หน้ามันมากๆนะ เพราะตัวนี้มันจะค่อนข้างให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เหมาะกับผิวกลาง ซึ่งผิวผสมซะมากกว่านะคะในความคิดของมุกกี้นะ ลองไปดูกันนะคะ ตัวที่ 3 นะคะเป็น Foundation นะคะ Luminous Silk Foundation Giorgio Armani นะคะเมื่อกี้เห็นพี่โมเมพาเพลินก็ชอบมากต้องซื้อซ้ำนะคะ ตัวนี้ก็ชอบมากเมื่อกี้ใช้เบอร์ 3 เนื้อดีนะคะ เกลี่ยง่าย แล้วก็เวลาทาชอบมีคนทักว่าแบบทำไมหน้าดีเออทำไมหน้า glow ทำไมหน้าแบบดูสุขภาพดีจังนะมุกกี้ว่าตัวนี้ work มากนะคะ Giorgio Armani แต่ว่าสำหรับวันที่ต้องการปกปิดแน่นๆจริงๆ มุกกี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะขนาดไหนนะเพราะมุกกี้จะใช้เป็น day to day foundation มากกว่านะสำหรับตัวนี้ค่ะ ต่อไปแป้งนะคะไม่ต้องพูดกันเยอะนะคะ Laura Mercier Loose Setting Powder สี Translucent ทำไมถึงชอบมากกว่าอันอื่นๆ เพราะ ไม่มีสีนะคะ ไม่มีสีจริงๆนะ ทาขึ้นมาแล้วดูหน้าผ่องแต่ไม่เห็นสี แล้วก็คุมมันได้ดีนะคะมุกกี้ก็เลยชอบมากมุกกี้จะทำมา bake เนี่ยแล้วก็ใช้ Beauty Blender เนี่ย bake ใต้ตาด้วยก็คือแต้มตึ๊บลงไปแล้วก็แปรงปัดออก ก็จะได้การเซ็ตตัวที่ดีมากนะคะ ตัวนี้ลองไปหาซื้อกันดูมุกกี้ว่าลงทุนกับแป้งมันคุ้มค่าจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Eyeshadow Primer ต้องเป็น Too Faced Shadow Insurance นะคะ ตัวนี้มุกกี้ชอบเพราะว่ามุกกี้เป็นคนตาหมวยแล้วต้องการแบบเวลาทา Eyeshadow เนี่ยมันจะชอบ crease เพราะว่าติดขนตาปลอมแล้วตามันจะพับขึ้นอะแล้วมันก็จะไปกองกันอยู่ตรงที่พับตานะ ก็ตัวนี้ work มากนะคะ ลองไปดูกัน ตัวแทนถูกและดีก็จะมี Essence ที่โอเคนะคะ แต่นั้นก็จะมีสีเนื้อเนื้อนิดนึงนะ ก็แล้วแต่ความชอบของตัวแต่ละคนเนอะ ต่อไปนะคะเป็นอายไลเนอร์ใต้ตาของปาปองนะคะ The Eyesters Pencil นะคะ เป็นสีแบบมุกมุกชมพูชมพูเนี่ย เป็นสีที่ชอบที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่ขาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ชมพูจนเกินไป มันอยู่ในส่วนของกึ่งกลางแล้วกำลังพอดีก็จะใช้เนี่ยตรงใต้ตาอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเขียนคิ้วค่ะ อันนี้หมดแล้วต้องซื้อใหม่แล้วนะคะ Anastasia Beverly Hills Brow Wiz นะคะ อันนี้สี Dark Brown ก็หัวมันเล็กและติดทนนาน ดีงามมาก ต้องซื้อใหม่แล้วนะคะ แต่ยังทำใจไม่ได้ มันค่อนข้างราคาสูงนิดนึง แต่ว่าถามว่า นี่ใช้มาปีกว่าแล้วนะ แต่ว่าก็ใช้หลายอันคู่ควบคู่กันไปนะ ตัวนี้ work มาก ใครที่จะไปงานที่ต้องติดทนจริงๆ มุกกี้ว่า Anastasia work แต่ว่า Cosluxe ก็ work เหมือนกันนะคะ แต่มุกกี้ไม่มีอยู่กับตัวตอนนี้เนอะ ต่อไปนะคะเป็น bronzer หรือว่า contour Kevyn Aucoin The Sculpting Powder สี medium นะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็น contour ที่สีเหมือนผิวจริงๆ เหมือนแบบเหมือนเงาจริงๆอ่ะไม่ใช่เหมือนผิว มันทำให้ใช้แล้วมันรู้สึกว่าเราไม่ได้blush contour มากจนเกินไปอย่างเงี้ย เวลามองจะรู้สึกธรรมชาติ จะดูเนียน glow ไปกับผิวก็คือ Kevyn Aucoin ตอนเนี้ย work มุกกี้ว่าใครที่ต้องแก้ไขรูปหน้าบ่อยๆมุกว่าตัวเนี้ย work แล้วโดยเฉพาะคนที่ต้องออกงานถ่ายภาพ อันนี้ work จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบแต่งไปธรรมดาก็ไม่ต้องลงทุนซื้อ Kevyn Aucoin ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนอะ ต่อไปนะคะอายไลเนอร์ไม่รู้จะหลอดที่เท่าไหร่แล้ว Mid Teen Super Black Fix Liner ตอนนี้เริ่มชอบรุ่นแดงมากกว่ารุ่นดำแล้วนะ มันดีแล้วก็เส้นคมเล็กนะคะ แล้วก็สำหรับมุกกี้เนี่ยไม่แพนด้าระหว่างวัน มัน black จริงๆอะแล้วก็ราคาดีด้วยอยู่ในหลักร้อยบาทเท่านั้นนะคะ work มากๆ ต่อไป มาสคาร่าลองมาหลายรุ่นสุดท้ายก็กลับมาที่ตัวนี้นะคะ Miss Manga Mega Volume นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มุกกี้ชอบเพราะแปรงมันเรียว มุกกี้สามารถชอกชอนในการปัดขนตาล่างได้ ขนตาบนมุกกี้ไม่ได้ปัดเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีขนตาจะปัดเฉพาะเวลาที่จะติดขนตาปลอมเท่านั้น มุกกี้ว่าใครอยากได้ขนตาล่าง คือมุกกี้มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น รุ่น Big Eye อะค่ะ แต่มุกกี้ไม่รู้ว่ามุกกี้ซื้อมาแล้วมันแห้งหรือเปล่านะ คือซื้อมาใหม่ เอามาใช้แล้วมันแบบปั่นแล้วมันไม่มีไฟเบอร์ มันไม่ยาว มันไม่หนาอะไรเลย แต่ว่าถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคสำหรับคนที่ไม่ชอบลุคปัง แต่มุกกี้ชอบลุคปังก็เลยเป็นตัวนี้นะคะ เป็น L'Oreal Paris Miss Manga นะ ตัวนั้นมันจะเป็น Maybelline ซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกันนะแต่มันมี 2 หัว ข้อดีก็คือมี 2 หัว พกพาไปได้เลยนะคะ แต่ยังไม่ชอบเท่าตัว Miss Manga ตัวนี้เนอะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นลิปสติกสีแดง ซึ่งใช้บ่อยมากทุกครั้งที่เป็นลิปสีแดงต้องเป็นตัวนี้นะคะ Lime Crime นะคะ Red Velvet นะคะ เป็นรุ่น Velveteen เนี่ย รุ่นเนี้ย ทาแล้วแบบเนื้อ creamy นะคะ ไม่ matte จนเกินไปแบบแล้วมันแดงจริงๆ ชอบมากก็จะเอาไปใช้ในงานแต่งงานในลุค after party ด้วยนะคะ หมดแล้วสำหรับสิ่งที่ต้องซื้อซ้ำรวดเร็ว เพราะว่าทุกคนจะเบื่อมุกกี้พูดเยอะพูดนานอะไรอย่างนี้เนอะก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ ใครสนใจตัวไหนอยากสอบถามอะไร คอมเมนต์กันมาได้ อยากชมคลิปไหน บอกกันมาได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ YouTube Channel Mookie Mukkarin นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ